ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า หมานหมานเด้อ โอ้ย หลายดอก งามๆ เด้อจ้ะ แดงจึ่งขึงเลย
อยู่ในเหงาดิ จกเอา
งามๆ เลย ดอกงามเนาะ มื้อนี้เนาะ
งามนะ
เห็ดดอกพอดี นี่สาวนางพ้อไว้อยู่นี่ พี่น้อง ใส่ละ พี่น้องเฮาหลายหลายมื้อนี้ <laughs> หลบกัน ย่างหลบกันได้มื้อนี้ หลายแฮง
มันเป็นคนสิมืดไปแน่
บ่ ว่าหลายมื้อแล้ว คนสิห่าง บ่แม่นเด้พี่น้อง เพิ่นก็ว่ามีเห็ดอยู่ เพิ่นก็พากันมา มันก็มีเห็ดให้เก็บเรื่อยๆ พี่น้องมาแต่หลายบ้านหลายเมือง แซวๆ เอิ้นกันในป่า ผู้ใดก็อยากมาเก็บ ป่าก็บ่ฮกดอกพี่น้อง ป่านี่ ย่างหา
กว้างแฮง
แม่น มันป่าใหญ่ป่ากว้าง ย่างหาไปเรื่อยๆ ไปถืกล็อกใดคลองใดเพิ่นบ่ทันหา เฮาก็เห็น คอยหาไปก็พอได้อยู่จ้ะ พิกัดเฮามื้อนี้ก็บ้านท่าม่วงคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดนำกันเด้อจ้ะเด้อ สาวนางพ้ออีกแล้ว นี่มันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นง่ายๆ เด้อจ้ะ นี่ มันไปไวนี่คือบ่เห็นเห็ดเลยล่ะ จั่งซี้ ขาสั่นๆ นี่จั่งซี้ เลยสิว่าเป็นเห็ดนี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ จั่งซี้แหละนี่
ดอกงามเลย
แดงจังคืนเลยเนาะ
หายากดิ บ่สูงไหม
แม่น
อุ้ย หลุด
จับแห้งไหม ค่อยๆ
อยู่ใต้ดิน
ใช่
โอ้
โอ้ย เป็นแปลนเนาะ
เห็ดลอนขึ้น เห็ดลอน กินได้อยู่เด้ล่ะ
อยู่นำเหง้าเลยติ
นำเหง้า ห้อย เห็นบ่ ห้อยก็เปิดออก ห้อยก็เปิดออกนำข้างจังซี้ ดอกบ่ใหญ่มันบ่โผล่เด้ บ่ค่อยโผล่ คันผู้ใดย้านถูกเหยียบ ยกมือเด้อ
ขาสั้นๆ เนาะ กลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลายดอกจ้ะ แต่ว่าบ่ใหญ่ โอ้ เป็นก้อนเลยจ้ะ พ้อหมู่หนึ่งจ้ะ ย่างมาครึ่งชั่วโมงจั่งพ้อหมู่หนึ่ง มื้อนี้คนหลายแต่เห็ดน้อย <laughs> จ้ะ โอ้โห
ที่เหลือวะ
คือท้าทายแท้วะ อยู่เป็นแปน
เหลือเฉย
งามคัก ขาเป็นขา ดอกเป็นดอกจ้ะ ตัวนี้บานแล้วตัวนี้ ดอกตูมก็มีอยู่นำกัน โอ้ ปาดทิโธ่ เสีย
แต่ว่าให้ทานเดินไปพุ่นไปพ้อมันเหนื่อยหนา ไปพุ่นไปพ้อแต่
โอ้
ยัง พี่น้อง สว
พ้อ สว สว เต็มป่าเห็ด
ได้ขึ้นป่าไว้ดอก เอาอันของแข็งอัดใส่ก้นไว้ได้
หลอดคอบ่ดีคือหมู่เพิ่น
เสียงบ่ดี
คอหักเลย สาวนางเหยียบตัวนี้ก่อน หลายอยู่ หมู่นี่ หลายดอกอยู่จ้ะ ในป่าหญ้ามันได้แต่บานเนาะ ไปใส่อีกอันหนึ่งก่อนนะ นี่มะม่วง
แดดก็ส่องละ
แดดส่องแล้ว มื้อนี้มาสายเด้ ใส่อีกแล้วเถอะ บ่ปานใดมื้อนี้
เริ่มสิน้อยแล้วล่ะ
<laughs> น้อยแล้ว ตอนนี้สาวนางมาฮอดบ้านแล้วจ้า มาเบิ่งผลงานพี่น้อง ผลงานการเก็บเห็ดขมมื้อนี้ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดค่ะ บ่ได้หลายคือมื้อวาน มื้อนี้พี่น้องเฮาหลายโพดจ้า เต็มป่าเลย เห็ดก็เริ่มน้อยลง บัดนี้พี่น้องก็หลาย ได้คนละหน่อยจ้า มื้อนี้เก็บสองคนกับบ่าวเตี้ยก็ได้เต็มตานี่พอดีพี่น้อง ตานี่ก็ได้เต็มพอดี นี่ล่ะผลงานของเฮามื้อนี้ ก็ดอกงามอยู่จ้า แต่ว่าเห็ดมันเริ่มน้อยแล้วเนาะ มันออกมื้อที่สี่แล้วนี่พี่น้อง สำหรับอันป่าบ้านท่าม่วงนี่ออกมื้อที่สี่แล้ว นี่ได้บ่หลาย ได้ตาหนึ่งพอดี ตอนนี้มากำลังล้างเห็ดจ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ